ดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ ที่ดินสวยผ่อนได้ค่ะ สามถึงห้า ปีนะคะ ผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงเลยนะคะ วันนี้ค่ะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินคลอง สิบเอ็ด ซอยมิตรแท้นะคะ ซอยมิตรแท้ค่ะ หนองเสือปทุมธานีนะคะ อยู่ต้นซอยเลยค่ะ เข้ามาจากต้นซอยนะคะเปิ้ลจะบอกเลยเข้ามาประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ ที่ดินเราอยู่ขวามือค่ะ อยู่ขวามือนะคะ ถนนสาธารณะนะคะ กว้าง แปด เมตรนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมมากค่ะ พร้อมมากค่ะ ตรงนี้ค่ะ สี่ร้อยแปด ตารางวานะคะ สี่ร้อยแปด ตารางวาค่ะ เราแบ่งเป็น สอง แปลงนะคะ แปลง บี หนึ่ง กับแปลง บี สอง ค่ะ แบ่งเป็นแปลงละ สองร้อยสี่ ตารางวานะคะ ตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนค่ะ ซื้อผ่อนผ่อนกระยาวไปเลยค่ะ สามถึงห้า ปีนะคะนี่เห็นไหมคะว่าตรงนี้เหมาะที่จะทำบ้านแนวสวนเกษตรค่ะ ปลูกผักเลี้ยงปลาได้เลยนะคะ หรือท่านจะมาทำบ้านพักที่อยู่อาศัย บ้านพักตากอากาศก็ได้นะคะ หรือจะซื้อไว้เก็บเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้ค่ะ ตรงนี้เหมาะมากเปิ้ลบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ เนี่ยค่ะมีบ้านหลังสีสีฟ้านะคะ นี่มีเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ คลอง สิบเอ็ด เฟสหนึ่งของเรานะคะซอยสิบเอ็ดเฟสหนึ่งนะคะ ซอยมิตรแท้ค่ะ เข้ามาจากต้นซอยก็ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ จะมาถึงยังแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เปิ้ลมายามเย็นนะคะ อากาศกำลังเย็นสบายเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ที่ดินตรงนี้นะใครที่รักธรรมชาตินะคะ ใครที่อยากจะอยู่แบบโปร่งโล่งสบายนะคะ อยู่แบบว่าตอนนี้กรุงเทพก็มีแต่ความแออัดเนาะมีแต่ความวุ่นวายมีแต่ฝุ่นควันมีแต่เชื้อโรคนะคะ มาซื้อที่ดินแบบนี้ไว้อยู่ยามเกษียณนะคะ เวลาที่เราเกษียณนะคะ เราก็จะได้มาสร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ แบบอากาศดีๆโปร่งโล่งสบายนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้วัดคำชะโนดนะคะ วัดคำชะโนดสองเนี่ยค่ะ ตรงนี้เองนะคะ ใกล้ๆกันนะคะ ถ้าสนใจนะคะมันบอกเลยซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะ ซื้อผ่อนผ่อนกระยาวเลยค่ะ สามถึงห้า ปีนะคะ ผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงนะคะสำนักงานของเรานะคะ อยู่ที่คลองสิบกม เจ็ดจุดห้า หนองเสือปทุมธานีนะคะ วางเงินดาวเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทนะคะทำสัญญาเรียบร้อยท่านสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินได้เลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะมาปรับถมดิน หรือท่านจะมากั้นรั้ว หรือท่านจะมาลงผลผลิตทางการเกษตร หรือท่านจะมาลงขุดบ่อเลี้ยงปลา สามารถทำได้ในระหว่างการผ่อนที่ดินกับเราเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ รีบทักหาเปิ้ลเลยค่ะเพจขายที่ดินค่ะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนานค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด นะคะ และเปิ้ลจะมาอัปเดตที่ดินในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ